สารคดีเนื่องในโอกาสมหามงคลครบรอบ 338 ปี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ตอนที่ 14 พระมณฑปและเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุ นามวัดมหาธาตุหมายความว่าเป็นวัดหลักของเมืองและต้องมีพระธาตุประดิษฐานอยู่ เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงเปลี่ยนชื่อเดิมของวัดสลักและสถาปนาเป็นวัดนิพพานารามนั้นได้ทรงสร้างพระมณฑปให้เป็นประธานของวัดโดยตั้งอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถและพระวิหาร เดิมมณฑปนี้มีเครื่องยอดอย่างปราสาท ในพุทธศักราช 2344 ได้เกิดเพลิงไหม้ยอดปราสาทมณฑปเสียหาย จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะใหม่เป็นหลังคาโรงครอบพระเจดีย์ทองไว้แทนพระมณฑปที่ไฟไหม้ พระมณฑปนี้มาได้รับการปฏิสังขรณ์อีกภายหลังในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยเมื่อพุทธศักราช 2387 นั้นทรงบูรณะวัดมหาธาตุโดยการก่ออิฐถือปูนทั้งพระอาราม ส่วนการบูรณะพระมณฑปก็ทรงให้รื้อเครื่องบนเปลี่ยนตัวไม้ที่ชำรุดและเปลี่ยนกระเบื้องมุงหลังคาใหม่ หน้าบันเป็นไม้แกะสลักปิดทองประดับกระจกตรงกลางเป็นรูปพระลักษณ์ทรงหนุมานยืนแท่นซึ่งเป็นตาพระราชลัญจกรของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลแล้วลงรักปิดทองพระเจดีย์ทองประดับกระจกใหม่ทั้งหลัง
พระเจดีย์นี้นอกจากจะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วใต้ฐานล่างก็ยังเป็นที่ประดิษฐานพระอัฐิของพระปฐมบรมมหาชนก พระเจดีย์ก็จะเป็นลักษณะเป็นเจดีย์ทองเป็นทรงย่อไม้12เพื่อให้โดดเด่นเป็นพิเศษเป็นสัญลักษณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะเจดีย์ที่วัดถือว่าเป็นหัวใจหลักของวัดเวลามีการสมโภชก็จะยึดเจดีย์แห่งนี้เป็นจุดศูนย์รวมหรือเป็นประธานของการจัดงาน แม้กระทั่งการสร้างมณฑปครอบพระเจดีย์เราจะเห็นว่ามีลักษณะเฉพาะของศิลปกรรมช่างวังหน้าโดยเฉพาะพญานาคเห็นไหมตามคันทวยตามส่วนต่างๆที่มีการประดับจะมีลวดลายอลังการมีช่อพฤกษาพันธุ์ไปตามเสา อันนี้เป็นส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะวังหน้า
ผู้มาร่วมงานสมโภชพระอาราม 338 ปี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารจะได้เห็นภาพจำลองยอดปราสาทมณฑปด้วยเทคนิคที่ผู้มาชมด้วยตัวเองเท่านั้นจึงจะได้เห็นประจักษ์แก่สายตา